โอตโยฮัท ตาลเบียพัก สวัสดีครับ พบกับเราช่อง Elephant Thailand นะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปกันนานเลย นี่ คุณ คุณป้าหรือคุณพี่สุพันธ์สุพรพันธ์นะครับ จากแม่ฮ่องสอน ส่งชุด ทหาร
ทหารบัวบานติดทหาร
เกณฑ์ทหารจัดไว้ครับ
เคยมีไหมช้างติดทหาร
มีเชือกถึงแล้วไง
ใคร
ฮะ
พายบัวบาน
เฮ้ย พายพายพายดาว
โอ้พายดาว
พายดาว ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ ไม่รู้พายดาว เหมือนมากเลยนะ
บัวบานล่ะ
บัวบานที่เป็น พลเอกบัวบาน
พลเอกบัวบาน
วางไว้ไหนดีเนี่ย มา
เขาคือ พลเอกบัวบานจันทร์อังคาร
คืออยู่คืออยู่
โอ้คือคือคือ
ไหวพุธพฤหัสไปไหน
แหลมเลย ฮะ
พุธพฤหัสไปไหน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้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 แล้ว
นะครับบัวบานบอกโอ้เร็วๆพ่ออยากเป็นทหารแล้ว
อะไรครับเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว คุณเคยเห็นไหมช้างติดทหาร
เฮ้ยมันสูงขึ้นวะ
เอ็งเตี้ยลงหรือเปล่า โอ้ตายแล้ว
นายพลครับนายพลอยู่นี่นายพล
นายพลบัวบาน
ไหน ไหนดาวเลย ลงดาวแล้ว ใช่ไหมแล้วก็ตุ๊บปุ๊บตุ๊บปุ๊บไปเลย ทหารรุ่นไหนนี่ เท่มาก
มาสิมาสิ นี่ยังไม่ได้กึ่งกลางเลย
เอาเหรอ
เออ เออนี่แหละ
เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยเชือกอีกหรือเปล่า
โอ้โหเท่มากครับ พรางตัว
สงสัยจะพางไม่มิด
มิดไหม มันต้องไปหย่อนเชือกเชือกตูดอีก
เหรอ
เออ
วายขี่ไปไหนวะ
อืมขี่บลังดาอันนี้อยู่ข้างหน้าแล้วเสือ
ไม่ใช่ คุณเนี่ยไม่เคยเห็นเลย
บัวบานบอกเฮ็ดอีหยังวะ บัวงง เฮ็ดอีหยังวะ
โอ้
อืม
แต่งให้หล่อๆหน่อย
ไอชื่นบอก ทำไมไม่มีของหนูเลย หนูไม่เคยมีชุดเลขเขาเลยนะพ่อ <laughs> บางชื่นบอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้ ถึงไหมนี่
ถึง
อ๋อ ถึงอยู่นะฮะ โอ้โห นี่อะไรนะ พอทอทบแล้วนะนี่ เห็นไหม
เอ้ย
เนี่ย พอทอทบ ทหารบก
ทบทหารบกใช่ไหม
เออ อ้าว ต่อมาครับ นายพลบัวบาน เขาจะใส่ปลอกขาแล้ว
โอ้อ๋อนี่คือไม่รู้ว่าช้างยาวเท่าไหร่ใช่ไหม จะใส่ไงวะ
มาดูอะ
ฉี ฉี
พลเอกบัวบานนะฮะ โอ้โห แค่ชื่อก็กินขาดแล้ว พลเอกบัวบาน โอ้โห แหลมเลย
แล้วใส่หน้าก่อน
หน้าที่หลังช้างจะดึง แล้วหน้าบัวบานหายหายไปได้หมด
หน้าอะไร
เนี่ยหน้าผากเนี่ย
ทำไม
หรือว่า เอฟ ซี เอาไปหมดแล้วเหอะ
ยังอยู่นี่แหละโอ้ ฉี เฮ้ย ของเท่ยังไงวะ
เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วว่าช้างอะเล่นใส่ขาก่อน
โอ้
บัวบานบอกเอียงวะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหหูนี่พัดไวขึ้นนะครับ พึบพับพึบพับเลย บัวบานบอกเอียงวะ หายแล้วหาย หายแล้วครับ
เอา ในภาพอะไรกัน
<laughs> พลเอกบัวบานไม่เคยแต่งตัวครับ
อี นี่
อ่ะตะเบะหน่อยตะเบะหน่อย
ฉี ไหม หล่อยื้อ เดี๋ยว
เออ เท่มากเท่มาก แหมผบทบเลยนะเนี่ย
ไหน ไม่ได้ไม่ได้เป็นทหารไม่ได้
เออ
เดี๋ยวจะไปปฏิวัติอีก
<laughs> บัวบานพ่อเสือบอกเป็นทหารไม่ได้นะครับเดี๋ยวบัวบานจะปฏิวัติครับ ทหารบัวสายโหด อ่า โอ้โหเท่มากแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวรอจะให้ขากัน
เออใส่ขาให้ครบสี่ขา เท่ไปเลย
อืม มีชุดตอชดครับตชดย่อมาจากตำรวจชายแดน
ผมเห็นเสื้อนี่แหละเอาไปทิ้งรถแป๊บอันนึง เสื้อใครเสือ เสื้อเองเหรอ
โอ้ ปีปิ๊ด ปีปิ๊ดตำรวจเดินมา โธ่ว่าทนยังวะ
ทหารบัว
โอ้
ปิดปีปิดตำรวจเดินมาขอยาสูบปิดโอ้โห เท่มาก ไม่ ไม่ยอมครับไม่ยอม ทหารบัวไม่ยอมครับ ไม่ได้นะพ่อทำงี้ไม่ได้นะ เตะพัวนะ โอ้โห ไหนคอมแบทอะ ไหนคอมแบทอะ
โอ้โห
ฮะ แล้วเปิดเพลงที่ใส่เถอะ อะไรนะ เพลงนั้นอะ
เปิดด้วยเบาเบาเบา นี่แหละนี่แล้ว
ไม่ เท่มากเลยนะฮะ
หล่อครับ
โอ้โห
เท่วะครับเฮ้ย เฮ้ยลูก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  อืมใจเย็นลูก เดี๋ยวขอถ่ายรูปหล่อๆหน่อยไม่ได้ไม่ได้ เอ้ย เอ๊ะ จริง เรียกโลกไม่ถึงบ้านเธอเลยเออ แต่งตัวให้หล่อๆไม่ชอบมันหรอ มันหล่อ ไอ้คือดีวะอาบน้ำดีๆลูก สูบน
ตะเบะ
ตะเบกยื ตะเบก
ตะเบะโอ้
นายพล บัวบาน
เออตะเบะ ตะเบะ
สารงาม จะออกไปรับใช้ชาติแต่ว่าหุ่นไม่ได้นะหุ่นอะ ท้องปรุงแล้ว อืมคืออีเลีย ต้องไปอาบน้ำนะครับ แต่ว่า บอกเลยว่าอาบน้ำเท่ากับพยายามฆ่าตอนนี้ โอ้โหนี่ครับลูกชายผม หล่อแม่ครับ แต่ถ้าตัดต่อดีแบบมีสิ่งเนาะหมุนซ้ายหมุนขวาทำเสียงใส่เดินเดินดีก็อย่างหล่ออ่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เออ พลทหารสิงห์
โอ้นี่โอ้วันนี้ ทีมเขียวอ่ะ
วันทยาวุธ
เออ ปกติพูดเนี่ย
เฮ้ยนายพลนายพลถอดแล้ว
วัตยาฮัท
ตาลเบียพัก พลทหารบัวบานเอ้ยนายพลบัวบานทำไมทำไมจะถอดแล้วลูก นายพลทหารสิงห์ดูหน่อย
เฮ้ย
ดูหน่อยหน่อย
เอามือออกมานี่
ดูพลเอกบัวบานหน่อยเร็ว
ยืนนิ่ง เฮ้ย อยู่นิ่ง
อืม อืม
เฮ้ย เล่น
เออ
นี่
สั่งได้ดิ
เขายังไม่ชินยังไม่ชินกับชุด
สั่งได้ดีมากครับ
เดี๋ยวผมว่า ถอดถอดชุดออกก่อนดีกว่า
เราถอดถอดนะครับโอเคครับ
เออถอดดีกว่า
โอเคครับ เดี๋ยวไปดูนะเป็นคลิปสวัสดีครับ
โอ้เรียบร้อยแล้ว